สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดแม่ผมชื่นใจ ชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวครับ งานบุญกุศลบารมียิ่งใหญ่ครั้งสำคัญทีเดียว งานปริวาสกรรม งานปริวาสกรรมแม่นี่ครับตามภาพครับวัดนี้วัดนี้วัดนี้ครับ วันเวลาตามนี้เลยครับที่ท่านเห็นนี่นะครับ ผมนำภาพมาให้ชมกันนะครับ แบบจะชัดๆเลยครับ บุญกุศลมากมายขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าองค์พรหมครูบาอาจารย์ครับ นะครับ ทั่วประเทศเลยครับ มาอยู่ ปริวาสกรรมครับ ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ
เอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาตปานาจะสัญญโมอาปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะคันโตติ ยุตากาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง
นะครับ3 คืน 6 คืน 9 คืน 10 วัน ครับล้วนแล้วแต่ จะผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจศรัทธาประพฤติปฏิบัติ และเป็นมติของสงฆ์ทุกประการโอ้โห อันนี้สะท้อนย้อนกลับไปที่ครั้งหนึ่งนะครับผมมีศรัทธามากๆลางานมาบวช10 กว่าวันเพื่อเข้าปริวาสกรรม เป็นปาฏิหาริย์ที่มีรายละเอียดมากมายนะครับกับการอยู่ปริวาสกรรมซึ่ง10 วัน 10 คืนผมมี ประสบการณ์ มากมายนะครับทุกคืนทุกวัน ครับ ก็เดี๋ยวว่างๆผมมาเล่าสืบพระศาสนาในครั้งต่อไปแต่วันนี้มาเน้นกันถึงเรื่อง งานปริวาสกรรม นะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้ วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับ ไป กราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านครับ ทุกองค์ครับ ครูบาอาจารย์ครับ ไป นิมนต์ อยู่ปริวาสกรรมครับ เป็นสิริมงคล และกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับ เรื่องของ บุญ ปริวาสกรรมนั้น นอกจากเป็นการประพฤติปฏิบัติขัดเกลา ให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ทาง พระสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นการประพฤติปฏิบัติ อยู่กรรมนะครับ อยู่กรรม ใช้หนี้กรรมนะครับ ในอดีตชาติ ร้อยชาติพันชาติ อเนกอนันตชาติทีเดียวครับ เรียกว่า ใช้กรรมกันแบบ เรียกว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติสร้างบุญกุศลสูงสุด และอโหสิกรรม โอ้โห ต้องบอกครับว่า ผม ได้มีประสบการณ์และพบกับตัวเองมาแล้วนะครับ เรื่องของเวรของกรรม ในการอยู่ปริวาส ของพระสงฆ์ครับ แหม ก็ขออนุญาตนำมาฝากนิดหนึ่งครับ งานปริวาสกรรม นะครับ วัดแห่งนี้ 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 วันเวลาครับ จำให้แม่น จำให้แม่นนะครับ ไป กราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านครับ ทุกองค์ครับ ครูบาอาจารย์ครับ ไป นิมนต์ อยู่ปริวาสกรรมครับ เป็นสิริมงคล และกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับ ผมก็มีข่าวดีข่าวบุญที่ไหนเรื่องราวดีๆ เป็นสิริมงคลแบบนี้ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดไม่พลาดครับ นำมาฝากทุกท่าน นะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับ ต้องขอมาลาโทษจริงๆ ไม่มีสคริปต์ครับ พูดจากใจออกมา ก็ขออนุญาตในการที่จะ มาเล่าสู่กันฟังใน คลิปต่อๆไป วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนา วันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ